มูกระทะ อยากกินหมูกระทะ แกอยากดูใครแกอยากดู แกอยากดูทำไมไม่กัน
<laughs> อันนี้ตัวอะไร โดเรมอน
ตัวนี้มัน
อันนี้ล่ะ
อันนี้ตัวรีตะ
ฮะ
โนบิตะ
เหรอออแกนเป็นตัวไหน
แกเป็นตัวนี้มัน
โดเรมอน เป็นโดเรมอนหรือเป็นโนบิตะ
แกเป็นโนบิตะ
โนบิตะทำยังไง
โนบิตะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
<laughs> เต้นยังไงให้หมางง <laughs> เต้นให้ลักกี้ลักกี้กับขนุนงงไง อ่ะเต้น
ไปดูนี่
เออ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 อย่าหมุนเดี๋ยวเวียนหัว เออเออลักกี้ลักกี้ลักกี้มาเต้นแล้วไปเต้นลักกี้เต้นไม่เป็นเลย ลักกี้เต้นสิ ลักกี้เต้นสิ
พี่โดนอะไร
เอา โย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  อ่าอ่าฮัดฮัด ไม่ต้องวิ่งไกล ยกมือ เชิบเชิบเชิบ ลักกี้ลักกี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาอย่าวิ่งสิ ไม่เอา เดี๋ยวแกนอ้วกนะ เต้นดีๆลักกี้มาเต้นกับเอาแกนเร็ว
พี่จ๋าพี่จ๋า
ไม่เอาไม่จับ โยกหัวด้วยโยกหัวด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เฮ้อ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  เอาเต้นตรงนี้แหละ เอาอย่าวิ่งไม่เอา งั้นแม่ปิดนะ ถ้าแกนวิ่งแม่ปิดนะ เหนื่อยหรือยัง ไม่เหนื่อยก็เต้นต่อออกกำลังกาย เฮึบเฮึบเฮึบ เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ เต้นท่าอะไรอะ
นะ ตักเด้ง
โนบิตะเต้นเหรอ
เห็นอะไรตรงนี้ไหม เห็นอะไรตรงนี้
พอแล้วเหนื่อยแล้ว พอ